สวัสดีท่านผู้ที่ตามรายการเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องของท่านนะครับ พบกับผมมีแล้วนะครับ เช่ร์ธวัชชัยครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ story วัตถุมงคลสายเหนียวนะครับ ว่าต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับผม รวมทั้ง วัตถุมงคลที่มีนายทุนสร้างเนี่ยนะครับผมบาปไหมนะครับผมมีผลอะไรต่อวัตถุมงคลนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับผมนะฮะสิ่งที่ผมได้ยกตัวอย่างแล้วก็โพสต์ถามผู้ติดตามรายการลงไปใน YouTube นะครับผมผมเชื่อว่าผู้ติดตามหลายๆคนยังคงจำได้ครับ ผมถามว่านะฮะถ้าวัตถุมงคลรุ่นนั้นนะครับนายทุนจัดสร้างนะครับ หลังจากจำหน่ายวัตถุมงคลหมดแล้วได้เงินสามล้านบาทครับผมนะฮะ และนายทุนได้นำเงินถวายวัดตามตกลงที่ตกลงกันไว้ ห้าแสนบาทนะฮะ แล้วก็ต้นทุนการจัดสร้างหนึ่งล้านบาทนะครับกำไรหนึ่งล้านห้าแสนบาทที่นายทุนได้เข้ากระเป๋านั้นมันบาปไหมอะไรแบบนี้ผมได้ถามผู้ติดตามรายการลงไปครับผมก็มีหลายๆคนคอมเมนต์กันมาครับผมว่ามีทั้งบาปและไม่บาปนะครับผมยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกว่าบาปนะฮะเพราะว่าบางคนเช่าบูชาวัตถุมงคลไปเนี่ยนะครับผมเจตนาของเขาคืออยากให้นำเงินที่เขาได้เช่าวัตถุมงคลนี้ไปก่อสร้างถาวรวัตถุในวัดในวาอะไรแบบนี้ครับผมนะฮะซึ่งอาจจะขัดกับเจตนารมณ์คนที่เช่าบูชาวัตถุมงคลบางกลุ่มไปก็ได้อะไรเงี้ยครับผมนะครับซึ่งบางคนก็บอกว่าไม่บาปนะครับเพราะว่ามีการตกลงกับวัดแล้วนะฮะว่าจะบริจาคห้าแสนหลังจากจำหน่ายวัตถุมงคลหมดก็ทำตามสัญญาอะไรแบบนี้ครับผมนะฮะซึ่งในในทุนเองก็ไม่ได้นะโกหกไม่ได้บิดเบือนอะไรแบบนี้นะครับผมนะซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์มากครับผมนะฮะมีทั้งบาปไม่บาปเลยผมไม่ขอพูดถึงครับผมและเหตุผลที่ผมมาถามแบบนี้นะครับผู้ติดตามรายการรู้ไหมเพราะเหตุผลอะไรครับผม ผมได้ย้อนกลับไปถึงวัตถุมงคลหลายๆรุ่นครับที่ผมเองได้เปิด story เกี่ยวกับประสบการณ์สายเหนียว ผู้ติดตามรายการเชื่อไหมครับวัตถุมงคลที่ผมเคยเปิด story สายเหนียวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นวัตถุมงคลที่วัดจัดสร้างเองนะครับผมหรือแม้จะเป็นนายทุนจัดสร้างก็จัดสร้างโดยการอ่านำเงินเข้าวัดทั้งหมดนะครับผมหักแค่ต้นทุนในการจัดสร้างพระจะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเลยนะครับผม สมญานามเหรียญจางตันในสังขปรีดีครับผมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนซึ่งรุ่นนี้พระอาจารย์มนัสวัดสะสองตอนเป็นคนจัดสร้างครับผมนะคือพระที่วัดจัดสร้างเลยนะครับผมเพื่อนะฮะ นำเงินในการจัดสร้างไปก่อสร้างศาลาการประเรียนวัดสะสองตอนครับผมนะฮะเชื่อไหมครับผู้ติดตามรายการนะฮะตอนที่พระอาจารย์เขาได้จัดสร้างนะครับผมเชื่อไหมวัตถุมงคลรุ่นนี้จำหน่ายแทบไม่ได้ครับผมนะฮะเพราะไม่มีนายทุนมาโปรโมทอะไรให้ไงนะฮะและช่วงนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนก็ยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะฮะเชื่อไหมกว่าจะจำหน่ายหมดโอ้โหใช้เวลาแบบสุดๆนะครับผมกลายเป็นเบี้ยหัวแตกหมดอะนะฮะคือไม่ได้เงินก้อนเลยนะฮะผมเพราะไม่มีนายทุนมาเกี่ยวข้องไงนะครับผมแล้วก็มาย้อนดูประสบการณ์วัตถุมงคลรุ่นนี้สิครับโอ้โห โคตรเหนียวเกิดประสบการณ์กับคนไปแขวนนี่ทั้งโดนจ่อยิงไม่ออกทั้งไปลองยิงทั้งไปอะไรสารพัดนะครับผมนะฮะนะดูเจตนาการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้สิวัดจัดสร้างเองไม่มีนายทุนมาเกี่ยวข้องนะฮะแต่ข้อเสียก็คือเห็นไหมฮะไม่ได้เงินก้อนเข้ามาในวัดนะฮะแต่แปลกมากเลยอะ วัตถุมงคลที่ผมเคยเปิด story ส่วนใหญ่ฮะจะเป็นวัตถุมงคลที่วัดจัดสร้างเองหรือแม้กระทั่งนายทุนจัดสร้างแล้วก็เอาเงินมอบให้วัดทั้งหมดหักแค่ต้นทุนนะฮะจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ดังนั้นนะครับผมผมจึงมาย้อนคิดตามนะครับผมว่าแสดงว่า เรื่องความเชื่อพวกนี้ผมว่าเจตนาการสร้างวัตถุมงคลน่ะที่ไม่มีนายทุนเนี่ยผมว่ามีผลต่อพุทธคุณวัตถุมงคลแน่นอนนะครับผม รวมแม้กระทั่งนะฮะหลวงปู่มหาเจิมที่ผมเคยเปิด story ไปนะครับผมนะฮะแล้วก็หลายๆคนเคยเปิด story เนี่ยนะประสบการณ์ถูกยิงนะฮะไม่เข้าหรือว่าไปลองยิงอะไรกันแบบนี้สุดมากๆนะไปย้อนดูเลยว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ตอนที่ออกบูชาใหม่ๆเนี่ยนะฮะ ปล่อยเช่าบูชาแบบหมดจากวัดภายในเวลาไม่กี่วิจริงเหมือนปัจจุบันนี้หรือเปล่า หลวงปู่มหาเจิมเนี่ยกว่าจะออกจากวัดหมดนี่โอ้โหใช้เวลานานมากนะแล้วก็มีการโยกย้ายนะฮะคนนั้นอุ้มคนนี้อุ้มไปเยอะแยะมากมายครับผมนะฮะเพราะวัดจัดสร้างไงไม่มีนายทุนจัดสร้างดังนั้นไม่มีใครโปรโมทอะไรให้ไงครับผมแต่พิธีกรรมแล้วก็เจตนาการสร้างเขานี่สุดยอดจนเกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายในปัจจุบันนะฮะผู้ติดตามรายการเห็นอะไรนะครับผมจากที่ผมได้พูดข้างต้นนะฮะเห็นไหมฮะนะฮะหรือแม้กระทั่งนะฮะเสื้อเกราะแห่งเนินสาทานตำนานเหรียญหยุดกระสุนนะของพระอาจารย์ณดีครับผมนะฮะรุ่นนี้ผู้จัดสร้างนะครับผมสร้างเพื่อถวายวัดจริงๆครับผมนะฮะจำหน่ายเพื่อเอาแค่ต้นทุนไปจ่ายโรงงานนะครับผมนะแล้วก็กำไรทุกอย่างให้วัดทั้งหมดนะดูประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้สิครับเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาขนาดไหนนะฮะ จนเป็นเหรียญประสบการณ์อันดับต้นของพระอาจารย์ณดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอ้โหผมได้ได้ย้อนกลับไปดูแล้วว่านะฮะ เจตนาการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมนะ การสร้างวัตถุมงคลพระเกจิองค์ที่ปลุกเสกนั้นต้องเก่งนะฮะแน่นอนละอันดับหนึ่งต้องเก่งนะครับผมและสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันผู้สร้างต้องมีเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์นะเชื่อไหมผมย้อนนะฮะผมกลับไปนะฮะหลายๆหลวงพ่อนะครับ ที่ผมเคยเปิด story เป็นอย่างนี้จริงๆวัตถุมงคลที่มีเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์นะครับผมหรือแม้กระทั่งวัดจัดสร้างเองที่เอาเงินเข้าวัดอะไรเองเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็นนายทุนสร้างก็จริงแต่เอาเงินถวายวัดทั้งหมดหักแค่ต้นทุนการสร้างของตัวเองนะฮะประสบการณ์ขึ้นชื่อลือชาเรื่องโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสายเหนียวหรืออะไรต่างๆเนี่ยเด่นมากๆนะนะครับผมผู้ติดตามรายการไม่ต้องเชื่อผมนะย้อนกลับไปถามเองได้เลยนะว่าที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเจตนาการสร้างวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยที่ผมได้พูดไปข้างต้นเนี่ยครับผม และกลับมาย้อนดูปัจจุบันเลยครับผู้ติดตามรายการนะฮะบางคนแขวนพระเพื่อจะหวังพึ่งพุทธคุณจากพระที่เราแขวนเนี่ยนะฮะแต่พระที่เราแขวนนั้นเป็นพระที่นายทุนสร้างนะฮะแล้วก็มีอ่าเจตนาข้างต้นที่ผมเคยบอกนะฮะ วัดห้าแสนกำไรตัวเองล้านห้าอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ผมแทบไม่เคยได้ยินประสบการณ์อยู่ปืนของวัตถุมงคลที่เป็นนายทุนสร้างและก็เอาเงินข้างต้นเหมือนที่ผมเคยเล่าไปช่วงต้นรายการเลยนะ ผมไม่เคยได้ยินเลยแทบไม่เคยได้ยินเลยนะฮะว่าวัตถุมงคลที่นายทุนสร้างเนี่ยมีประสบการณ์อยู่ปืนนะครับผมดังนั้นวัตถุมงคลที่ผมเคยเปิด story ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแนวนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมนะ ผมก็มาย้อนดูอันนี้ผมวิจัยเองนะคือผมอ่าศึกษาเองและผมมาวิเคราะห์เองผมเลยถามผู้ติดตามรายการไปครับว่าสมมตินายทุนเนี่ย ปล่อยวัตถุมงคลรุ่นนั้นน่ะได้เงินสามล้านครับผมและถวายให้วัดตามที่ตกลงห้าแสนนะครับต้นทุนหนึ่งล้านบาทและกำไรล้านห้าเนี่ยนะครับแบบเนี้ย มีบาปไหมผมไม่ขอตอบนะครับว่าเป็นบาปหรือเปล่าแต่มาดูถึงพุทธคุณและประสบการณ์วัตถุมงคลที่นายทุนสร้างดิผมแทบไม่ยินประสบการณ์อยู่ปืนเลยนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผู้ติดตามรายการนะลองย้อนไปได้เลยนะวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์เด่นๆนะครับผมแล้วก็หาคนที่เกิดประสบการณ์ได้อย่างชัดเจนเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้จริงๆเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์แล้วก็พระนั้นเสกและเก่งจริงนะครับผมนะหรือแม้กระทั่งหลวงพ่อองค์เดิมเนี่ยที่เคยสร้างเหรียญอยู่ปืนเนี่ยแต่ถ้าสร้างโดยที่เหรียญรุ่นนั้นเป็นนายทุนจัดสร้างแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าข้างต้นเนี่ย เชื่อไหมประสบการณ์กับก็ไม่ได้โดดเด่นเหมือนรุ่นที่มีเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์เหมือนกัน อันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆผู้ติดตามรายการลองย้อนกลับไปแล้วก็เราถามตัวเองว่าพระที่เกิดพุทธคุณแนวที่ผมบอกเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆครับผมนะฮะหรือแม้กระทั่งตะกรุดนะครับผมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อถนอมเนี่ยนะครับผมเชื่อไหมครับผู้ติดตามรายการนะฮะผมว่าเจตนาของคนที่ให้เนี่ยมีความสำคัญสำคัญเพราะอะไรผมจะเล่าให้ฟังครับหลวงพ่อถนอมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าว่าช่วงนั้นน่ะมีอ่าคนอยากได้ตะกรุดท่านมาหาท่านที่กุฏิแต่ตอนนั้นน่ะท่านติดงานต้องไปเทศไงนะครับผมแล้วก็ตะกรุดที่ท่านจารไว้หมดท่านก็เลยนำแผ่นทองแดงมาจานยันยันหนึ่งให้ไปแล้วก็เสกกำกับให้แป๊บเดียวเชื่อไหมครับผู้ติดตามรายการคนที่ได้นำตะกรุดที่หลวงพ่อถนอมทำให้เร็วๆนั้นไปไปถูกจ่อยิงเขาเมาปืนเต็มตัวหมดนะฮะไม่เข้านะครับผมดังนั้นผมเชื่อว่าเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์เนี่ยมีผลต่อวัตถุมงคลนั้นเป็นอย่างมากครับผมเห็นไหมฮะตะกรุดหลวงพ่อถนอมให้ไปโดยเจตนาที่อยากให้ไปคุ้มครองนะครับผมถึงแม้ตัวเองจะติดกิจนิมนต์อะไรต่างๆแต่ความเมตตาที่อยากจะทำให้นะฮะขนาดเสกแป๊บเดียวยังเกิดประสบการณ์อยู่ปืนนะครับผมนะฮะดังนั้นย้อนกลับมานะครับผมนะจึงทำให้ผมได้สอบถามผู้ติดตามรายการไงว่าเหตุข้างต้นนั้นน่ะมันบาปไหมนะครับผมผมไม่ขอตอบว่าบาปไม่บาปนะครับผมแต่ประสบการณ์แล้วก็สตอรี่วัตถุมงคลที่เกิดจากนายทุนสร้างผมแทบไม่ได้ยินประสบการณ์อยู่ปืนจริงๆแต่วัตถุมงคลที่เกิดประสบการณ์อยู่ปืนนะครับผมหรือพุทธคุณอะไรต่างๆที่เด่นๆเนี่ยส่วนมากเป็นวัตถุมงคลที่เจตนาการสร้างบริสุทธิ์ เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผู้ติดตามรายการนะครับดังนั้นเราจะย้อนกลับไปนะฮะ ถ้าพระที่ปลุกเสกเนี่ยเขารู้วาระจิตหรือแม้กระทั่งอ่าเป็นพระที่ได้อภิญญาระดับหนึ่งเขาจะรู้เลยนะครับว่าเวลาเสกวัตถุมงคลที่มีเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์เนี่ยมันจะเสกเต็มง่ายเสกเต็มไวนะจะไม่ต้องใช้พลังในการอัดมากนะครับผมแต่ถ้าวัตถุมงคลไหนนะฮะอ่าเจตนาการสร้างไม่ดีเนี่ยท่านจะเหนื่อยมากในการปลุกเสกในการอัดวัตถุมงคลนั้นนะครับผมอ่าเคยมีพี่นะฮะคนหนึ่งที่ผมรู้จักและก็สนิทกันเขาเคยเล่าให้ฟังครับผมการสร้างวัตถุมงคลเจตนาเนี่ย เปรียบเสมือนวัตถุดิบในการทำอาหารครับผมเชฟคนทำอาหารเนี่ยเปรียบเสมือนหลวงพ่อที่เก่งๆนะครับผมนะฮะเขาบอกว่าเจตนาเนี่ยเปรียบเสมือนวัตถุดิบยังไงนะครับผมถ้าเจตนาการสร้างไม่ดีบ่งบอกถึงวัตถุดิบในการทำอาหารนั้นเป็นวัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพเป็นวัตถุดิบที่เน่าเสียนะครับต่างจาก วัตถุดิบที่มีคุณภาพที่เปรียบเสมือนเจตนาการสร้างที่ดีนะครับผมถึงจะไม่ให้เชฟที่เก่งระดับโลกนะครับผมเปรียบเสมือนกับหลวงพ่อที่เก่งกล้าในวิทยาคมเป็นพระอภิญญาในการทำอาหารลงไปเนี่ยนะครับอาหารนั้นก็จะมีคุณภาพแตกต่างกันแน่นอนดังนั้นเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์เนี่ยผมว่ามีผลต่อวัตถุมงคลเป็นอย่างมากครับผมผู้ติดตามรายการดังนั้น พระที่เราจะแขวนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ใช่ไหมครับผมจะหาพระที่มี story มีประสบการณ์มาแขวนที่คอไงนะครับผมแล้วก็เราแขวนด้วยความศรัทธาเนี่ยครับเป็นการเชื่อมกันเป็นการเพิ่มพลังให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยนะครับผมดังนั้นผู้ติดตามรายการลองคิดตามดูดีนะครับว่าพระที่เราแขวนนั้นนะครับผมกับพระที่เราซื้อขายนั้นเราต้องสรรหาแบบไหนนะครับผมนะฮะแต่ในแนวทางผมแน่นอนครับพระดีมีประสบการณ์มี story หาคนในยันเนี่ยชัดเจนเนี่ยเป็นพระที่ผมชอบมากถึงราคาจะไม่แพงถึงแม้เซียนหลายๆคนจะไม่เล่นซื้อขายกันเนี่ยแต่ผมจะตามหาผมชอบแบบนี้อันนี้เป็นแนวทางของผมนะครับผมและผมก็เชื่อว่าแนวทางผมเนี่ยผู้ติดตามหลายๆคนก็ชอบแบบแนวผมก็มีครับผมนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ผู้ติดตามรายการได้ลองย้อนกลับไปคิดดูนะครับผมนะฮะขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ